นับถอยหลัง 3 เดือนสู่การแข่งขันกีฬาโอลิมปิก มณฑลเจ้อเจียงมียอดส่งออกสินค้ากีฬาพุ่งสูงขึ้น ข้อมูลของศุลกากรระบุว่า
2022 年的那个增加40%
ในไตรมาสแรกของปีนี้เมืองหนิงโปมณฑลเจ้อเจียง
现在基本上
ส่งออกสินค้ารวมถึงอุปกรณ์กีฬา
实际上已经开到了9月份了。
คิดเป็นมูลค่ากว่า 1,800 ล้านหยวน หรือประมาณ 9,000 ล้านบาท เพิ่มขึ้นกว่า 20% จากช่วงเดียวกันของปีก่อน ในขณะที่การส่งออกของเมืองอี้หวู่ไปยังฝรั่งเศส เพิ่มขึ้นกว่า 40% เมื่อเทียบกับช่วง 2 เดือนแรกของปีก่อน โดยการส่งออกเครื่องกีฬาเพิ่มขึ้นถึง 70% ในเมืองอี้หวู่ เมืองการค้าระหว่างประเทศของเจ้อเจียง ซึ่งเป็นที่รู้จักในชื่อศูนย์กลางสินค้าขนาดเล็กของโลก ผู้ค้าส่งกำลังส่งเสริมการขายสินค้ากีฬาโอลิมปิกเพื่อดึงดูดลูกค้าต่างชาติ
因为它的色系和那个奥运会的这个
ผู้ค้าส่งบอกว่าช่วงนี้สีม่วงสีน้ำเงินและสีชมพูเป็นที่นิยม
色系是比较比较匹配的，所以那个外商的特别的喜欢。
เพราะเป็นสีของโอลิมปิกที่ปารีส
像昨天的话又订了1500。
เมื่อวานเพียงวันเดียวได้รับคำสั่งซื้อถึง 1,500 รายการ นอกจากอุปกรณ์กีฬาแล้ว สินค้าสำหรับแฟนคลับและคอกีฬา อย่างธง ผ้าพันคอ วิกผม พัดลม และแท่งเรืองแสงก็ขายดีเช่นกัน
巴黎奥运会对我们这个兵团呀。
ผู้จัดการบริษัทผลิตถ้วยและเหรียญรางวัลบอกว่า พวกเขาส่งออกสินค้าไปยังยุโรปเป็นหลัก อย่างฝรั่งเศส อิตาลี และสเปน การแข่งขันโอลิมปิกที่ปารีสทำให้มียอดคำสั่งซื้อเพิ่มขึ้นถึง 50% เมื่อเทียบกับปี 2022
叠加使用提前申报、
ขณะที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรระบุว่า
全国通关一体化等便利措施，
ทางศุลกากรมีแนวทางการอำนวยความสะดวกสำหรับผู้ส่งออก
提升通关效率。同时，我们也拓展关企交流平台，指导企业规范申报。
และเพิ่มช่องทางการสื่อสารระหว่างศุลกากรและหน่วยงานต่างๆ เพื่อให้การส่งออกสินค้ากีฬามีประสิทธิภาพและราบรื่น